นี่มันที่ไหนกันนะ เฮ้ย แก อย่าเข้ามาอย่า มายังไงล่ะนี่คือผลกรรมที่นายได้ทำกับพวกเรา <laughs> สมแล้วล่ะ <laughs> พวกเราไปกันเถอะ <laughs> ระหว่างนั้นก็มีพ่อเพชรเข้ามา ลูกๆทำอะไรกันอยู่เหรอ มา ไปเที่ยวกันเถอะ ครับครับครับค่ะ เย้พวกเราได้ไปเที่ยวแล้ว อ่ะแล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวไหนดีกันล่ะ จะไปแล้วเหรอ แต่ผมว่าน่าจะไปเที่ยวร้านพิซซ่านะ ที่นั่นอีกแล้วเหรอ น้าไปก็จนเบื่อแล้วนี่ ไม่เป็นไรหรอกมั้งไปเล่นๆน่ะ ก็ดีก็ดี งั้นแม่พาไปนะ ครับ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 ค่ะ และทั้งสุดกันไปด้วยกัน และนี่คือซีรีส์ Final Fantasy ออนไลน์ติดตามชมต่อไปครับ บาย